ล่าสุด ลืมรหัส บัตรคนจนแก้ได้ไม่ยุ่งยากเพื่อเตรียมรับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติ สี่ โครงการช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งในนั้นก็คือ โครงการช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าในปัจจุบัน พบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมาก จำรหัส เอ ที เอ็ม หรือ พิน หก หลักของตนเองไม่ได้ ทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลได้ทางนี้กรมบัญชีกลางจึงให้ธนาคารกรุงไทยดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส เอ ที เอ็ม ใหม่ เพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัสสามารถถอนเงินสดจากเครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส เอ ที เอ็ม พิน หก หลักของตนเองไม่ได้สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนด ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวก โดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านหลังของเครื่อง เอ ที เอ็ม ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามกรณีที่เครื่อง เอ ที เอ็ม แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ได้ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าวล่าสุด บัตรคนจนใช้จ่ายอะไรได้บ้าง ผู้ผ่านเกณฑ์เช็คก่อนรับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้จ่ายเงินกู้ โดยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการใดๆของรัฐบาล ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด โดยจะจ่ายเงินคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น สำหรับปฏิทินเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนมิถุนายน สามารถใช้จ่ายค่าอะไรได้บ้างมีดังนี้ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค จากร้านธงฟ้าประชารัฐ คนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ค่ารถโดยสารสาธารณะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ โดยให้รถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท รถบขส ห้าร้อย บาท รถไฟ ห้าร้อย บาท วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน สาม เดือนใช้ได้หนึ่งครั้ง โดยนำบัตรไปซื้อแก๊สกับร้านที่ร่วมรายการ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ เงินคืนภาษีหรือ แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเติมเงินเข้าบัตรแล้วนำไปใช้จ่าย ซึ่งจะโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้า บริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนจน หนึ่งร้อย บาท ได้คืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินจะเข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท ได้คืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งหมื่น บาท ได้คืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้าร้อย บาท ค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ถึงเดือนกันยายนปี หกสาม ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ถึงเดือนกันยายนปี หกสาม ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนได้รับเงินตามเกณฑ์รายได้ ถึงเดือนกันยายนปี หกสาม ดังนี้ รายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท รายได้ สามหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสน บาท ได้เงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท อย่างไรก็ตามสำหรับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือนที่รัฐบาลจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเมื่อเงินเข้าแล้ว คาดว่าจะสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ซึ่งสามารถนำบัตรไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้ตามปกติ ล่าสุดบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจกเงินเพิ่ม สามพัน บาท จำกัดสิทธิ์ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน จากกรณีที่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติ สี่ โครงการช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งในนั้นก็คือโครงการช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละ หนึ่งพัน บาท ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการใดๆ ของรัฐบาลในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด ทางนี้สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของภาครัฐ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ วงเงินงบประมาณ สามจุดสี่เก้า พันล้านบาท อย่างไรก็ตามสามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคม เพียงกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดปุ่มตรวจสอบจะสามารถทราบผลได้ทันที ล่าสุดกลุ่มเปราะบางเกษตรกรเราไม่ทิ้งกันบัตรคนจน เงินมาแล้วครม.จ่ายหมด สี่ โครงการเยียวยา นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าครม.อนุมัติ สี่ โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชย แก่ประชาชนกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งกลุ่มเปราะบาง เกษตรกร เราไม่ทิ้งกันบัตรคนจน ภายใต้กรอบวงเงินและจำนวนเกษตรกร กลุ่มเป้าหมายไม่เกิน สิบ ล้านราย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน มีรายละเอียดดังนี้ จ่ายให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของรัฐ ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน เดือนละ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม โดยจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินงบประมาณทั้งสิ้น สามจุดสี่เก้า พันล้านบาท จำนวน สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ที่ตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาและชดเชย จากโครงการของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.รวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม กรอบวงเงินไม่เกิน เก้าร้อยหก ล้านบาท ให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจนและส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้พิจารณาในหนึ่งเดือน จำนวน หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นของรัฐ และไม่ซ้ำซ้อนกับระบบประกันสังคมและระบบสวัสดิการของภาครัฐประกอบด้วย เด็กจากครัวเรือนยากจนตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี จำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน สี่ล้าน ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน ผู้พิการจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า คน จ่ายเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงเด็กแรกเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการและเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม กรอบวงเงินงบประมาณรวม สองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรรวมถึงเกษตรกรที่ด้อยโอกาส และยังไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม ราย ต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้ว ส่วนการขยายเวลาการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ราย ได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการลงทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้โอนเงินเยียวยางวดที่สองให้เกษตรกรแล้ว เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย เป็นเงิน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง ล้านบาท โดยจะทยอยโอนวันละ หนึ่ง ล้านราย คาดว่าจะดำเนินการเสร็จวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สำหรับผลการจ่ายเงินเยียวยางวดที่หนึ่ง ของเดือนพฤษภาคมจ่ายแล้ว เจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย รวมทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามแปด ล้านบาท